วันนี้จะพามาเที่ยวไต้หวันเป็นทริปกินแหลกนะครับ มีอะไรบ้างนะเหรอ บุฟเฟ่ชาบูหมาล่า มีอะไรอีกอ่ะ ชานมไข่มุกที่ขายดีที่สุดในโลก ปั้นไข่มุกสดทุกเม็ด มีอะไรอีกหรอซาลาเปาอบโอ่งสูตรดั้งเดิมไต้หวัน ร้านนี้ได้มิชลินไกด์หลายปีเลยนะ และยังมีอีกโคตรเยอะเลยในซีเหมินติงครับ ของกินทั้งร้านดั้งเดิมแล้วก็ร้านเพิ่งเปิดใหม่ ที่กำลังฮิตอยู่เลยตอนนี้ครับ ทั้งร้านหมาล่าปิ้งย่างเสียบไม้ ที่เตาเนี่ยเป็นเตาหมุนอัตโนมัติ ซึ่งร้านนี้ต้องมากินแกล้มกับบุฟเฟ่เบียร์ร้านของทอดอลังการที่เอาทุกอย่างมาทอดไม่เว้นแต่โอริโออลังการมากใครชอบของทอดกรี๊ดเลย เตือนเลยนะคลิปนี้ดูดึกๆไม่น่ารอด สั่งของกินมากินชัวร์ <laughs> ไต้หวันเนี่ยถือเป็นประเทศที่กำลังดีทุกอย่างนะ หนาวกำลังดี ราคาถูกกำลังดี ค่าเงินเท่าไทย บินไม่ไกลกำลังดีนะสามชั่วโมงก็ถึงละ แล้วก็เที่ยวง่ายครับ ใครไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ย ซื้อตั๋วรถไฟฟ้ายังมีภาษาไทยเลย และคนไต้หวันค่อนข้าง welcome คนไทยมากๆครับ แต่คลิปนี้เราจะมารีวิวเรื่องของกินล้วนๆ อาสาพาไปหลง ไต้หวัน สวรรค์ นักกิน เราจะมาตั้งต้นที่ซีเหมินติงกันครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ถ้าเทียบกับญี่ปุ่นก็คือชิบูย่า เทียบกับเกาหลีก็คือเมียงดง เทียบกับบ้านเราก็คือสยาม เป็นย่านวัยรุ่นครับ ซึ่งเข้ามาเนี่ยพวกร้านช้อปปิ้งรองทงรองเท้าเสื้อผงเสื้อผ้าอย่างเยอะเลย และแฟชั่นที่นี่ค่อนข้างดีครับ ไม่แพ้ญี่ปุ่นเกาหลี และราคาค่อนข้างถูกกว่า เออ ค่าเงินจะพอๆกับไทยครับ เออ แต่นอกจากเรื่องของช้อปปิ้งแล้วเนี่ย ของกินย่านนี้คือยืนหนึ่ง ร้านเยอะจนเลือกไม่ถูกเลย และเที่ยวไต้หวันรอบนี้สบายกระเป๋ามาก ๆ นะครับ เพราะว่าผมมากับบัตร Planet เอส ซี บี อยากแนะนำทุกคนที่ชอบเที่ยวเลยนะ เพราะบัตรใบนี้เนี่ยเป็นบัตรที่สามารถให้เราแลกเงินในเรทพิเศษเทียบเท่าร้านแลกเงิน เออ จริง ๆ เท่าร้านแลกเงิน โคตรดีเลยอะแถมยังแลกได้ทุกที่ทุกเวลาง่ายๆผ่าน เอส ซี บี Easy App ไปประเทศไหนใช้ค่าเงินอะไรใบนี้ใบเดียวนี่จบเลยนะ ใช้ง่ายรูดง่ายกด เอ ที เอ็ม ได้ด้วย ไม่ต้องพกเงินสดเลยครับใบนี้ใบเดียวจบ สะดวกจริง Planet เอส ซี บี เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังด้วยว่าใช้งานยังไงนะครับ แต่ตอนนี้ร้านที่ต้องไปร้านแรกในไต้หวันก็คือ บุฟเฟ่ชาบูหมาล่าร้านเด็ดนะครับ เขาจะอยู่ชั้น สอง ของตึกนี้ครับระวังผิดร้านนะ เพราะว่าชั้นล่างก็เป็นชาบูหมาล่าเหมือนกัน เดินขึ้นชั้นสองมาร้านนี้มีชื่อว่าซินหมาล่าฮอตพอตคนแทบจะล้นออกมานอกร้าน เพราะว่าร้านนี้นะครับเป็นที่นิยมของคนไต้หวันแล้วก็คนไทยด้วยครับ เขาเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงตีสามครึ่งทานได้ สอง ชั่วโมงนะ ราคาก็เริ่มตั้งแต่ หกร้อยแปดสิบห้า ไต้หวันดอลลาร์นะ ไปจนถึง แปดร้อยห้าสิบแปด ไต้หวันดอลลาร์ แพงสุดประมาณหัวละพันบาทนี่แหละครับ เข้ามาปุ๊บเราก็ต้องเลือกน้ำซุปก่อนนะ ซึ่งแน่นอนละครับ เราจะเลือกจิ้มจุ่มนะครับ มีขอส้มตำแล้วก็ซุปหน่อไม้ด้วย เฮ้ยอะไรล่ะซะด้วยนะครับ
เฮ้ยเคลิ้ม
สั่งซุปหม่าล่านะ แล้วก็สั่งซุปจืดๆมาอีกสักซุปหนึ่งเป็นหม้อ half เนาะแล้วก็สั่งเนื้อบางส่วนนะ มีทั้งเนื้อวัวจากนิวซีแลนด์มีให้เลือกหลายส่วนเลยครับ มีเนื้อแกะด้วยแล้วก็มีเนื้อหมูอย่างดีด้วย เราจะพามาดูในตู้เย็นนะที่นี่เนี่ยมีกุ้งหอยปูปลา มีเป๋าฮื้อด้วย ไอศครีมฮาเกนดัสเรียงเป็นตับเลย แล้วก็มีเบียร์เต็มตู้เย็นหยิบไม่อั้น เมื่อตักเนื้อสัตว์มาครบแล้ว จัดเรียงบนโต๊ะของเราก็จะสวยงามประมาณนี้แหละคนดู เนื้อเรียงสวยงามเลยนะครับ ซุปหม่าล่าสูตรไต้หวันเนี่ยนะครับ จะต่างจากของจีนก็คือจะซดได้นะ ของจีนเนี่ยจะเป็นน้ำมันล้วนๆซดไม่ได้นะครับ เราจะมาเริ่มด้วยเนื้อวัวที่ลายสวยงามนี้ก่อนนะครับ จุ่มลงไปคนเล็กน้อย ให้สุกพอประมาณและความเผ็ดแทรกเข้าเนื้อ แล้วก็เข้าปากเลยครับ อืมโอ้โหเข้มข้นมาก และแนะนำนะครับต้องกินเนื้อแกะด้วยนะมันเข้ากับหม่าล่ามากๆโอ้ โอ้โหเนื้อเด้งมากๆเผ็ดชาสะใจนะครับและนี่เป๋าฮื้อครับเป๋าฮื้ออยู่ในบุฟเฟ่ด้วยนะจะบ้าเหรอร้านนี้ใครไปก็ชอบครับซินหม่าล่าฮอตพอต ร้านที่สองที่อยากจะแนะนำนะครับเราต้องเดินออกมาจากซีเหมินติงประมาณห้านาทีนี่แหละครับร้านแดงๆตรงหัวมุมนี่แหละครับร้านนี้คือฟูโจวซาลาเปาอบโอ่งในตำนานร้านนี้ได้มิชลินไกด์ต่อเนื่องหลายปีซ้อน
ได้มิชลินด้วย ยางรถยนต์ล่ะ
เป็นซาลาเปาที่เกาะถนนแม้ในฤดูฝนอะไรอ่ะมิ้
เย
ชลินรางวัลของกินโว้ยวันนี้โชคดีมากมาเจอตอนเจ้าของร้านกำลังทำสดๆเลยอ่าดูนี่สิครับโอ้โหนี่หลุมนี่อะไรเหรอครับเนี่ยหลุมนี่ก็คือเตาอบยังไงล่ะอยากลองลงไปดูข้างล่างไหมล่ะไม่เอาครับความร้อนที่คงที่และทั่วถึงจากโอ่งเนี่ยจะทำให้ซาลาเปาของเรากรอบนอกนุ่มในแป้งร้านเราทำสดตลอดทุกวันและส่วนไส้เนี่ยเหรอโอ้โหนี่ปั้นสดๆเลยเหรอก็จะเป็นหมูสับสูตรเฉพาะของเราและไม่หวงเครื่องเป็นสูตรดั้งเดิมไต้หวันแท้ๆพริกไทยไปทั้งสวนต้นหอมไปทั้งสวนอบสดใหม่ร้อนจีนี่แหละครับได้มาแล้ว อ๋อ มันกรอบนอกและนุ่มในจริงๆครับแล้วดูไส้สิโอ้ยชุ่มฉ่ำและเผ็ดร้อนมากอร่อยชิบเป่งร้านนี้ห้ามพลาดเลย ร้านต่อไปขอฉีกแนวมาเป็นแนวซูชิสายพานร้านนี้อยู่ใจกลางซีเหมินติงเลยครับต้าเช่อหลุนซูชิครับหน้าร้านประดับประดาดูญี่ปุ่นและ
ปูนปูนจึกกระจักกระจึกกระจึกเอาซูชิมาส่งแล้วจ้า
บนสายพานนั้นใช้เป็นรถไฟหัวจักรส่งซูชิกิมมิคโคตรดีเลยคุณรถไฟนี่จะวนรอบร้านแล้วก็ออกไปข้างหน้าทานด้วยเชิญครับเชิญในร้านเลยครับอิราชัยมาเซโดโซโดโซโคโคโคเค เย
เย้
ภาษาญี่ปุ่นเหรอครับนั่นอ่ะภายในร้านเป็นร้านเล็กๆที่อบอุ่นเราหยิบตรงนี้ได้เลยนะครับรถไฟมาแล้วเชฟเขาจะอยู่ตรงกลางแล้วก็เติมของบนรถไฟให้เรานะครับอะไรที่อยากได้เพิ่มเติมก็สั่งได้และไม่แพงเลยครับหอยนี่ราคาแปดสิบดอลลาร์ไต้หวันนะอืมอืมรสชาติดีเลยครับแซลมอนโรลหนึ่งร้อยหกสิบดอลลาร์ไต้หวันนะครับกุ้งหวานนี่โอ้ดูดีนะครับเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์ไต้หวันแล้วก็มีอูนินะครับไข่หอยเม่นสองร้อยแปดสิบดอลลาร์ไต้หวันเองนะครับอ๋อ
้
โอ้โหดีมากๆร้านนี้รสชาติดีแล้วก็กลิมมิกดีมากๆนะครับแล้วมาจ่ายเงินตรงนี้นะครับเราก็จะจ่ายด้วย Planet เอส ซี บี ใบนี้แหละครับเออใบนี้เราสามารถแลกเงินได้ทุกที่ทุกเวลานะครับมาจะมาสอนวิธีการแลกเงินนะก็แค่ผูกบัตร Planet เอส ซี บี เข้ากับ เอส ซี บี Easy App ของเรา ขอแค่มีเงินในบัญชีแล้วก็เติมเงินเข้าไปครับ แล้วก็เลือกสกุลเงินที่เราต้องการ มีให้แลกถึง สิบสาม สกุลเงินเลย ไปไหนก็แบบสบายเลย ทีนี้เราก็ได้เงินที่ไต้หวันมาใช้แล้วใบเดียวเนี่ยใช้ได้ครบเลย แล้วมันดีตรงไหนรู้ป่ะคือเงินที่เราแลกเนี่ยเป็น rate เดียวกับร้านแลกเงินที่ราคาถูกเนอะป่ะแล้วเงินที่แลกมาเนี่ยก็ยังเป็นการล็อก rate ไปในตัว ก็คือถ้าเกิดค่าเงินมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะไม่มีผลเลยกับการใช้จ่ายบัตรนี้ ทุกร้านไม่ว่าจะเป็นร้านของกินหรือว่าช้อปปิ้งนะครับถ้าเกิดเขารับบัตรเนี่ยก็รูดได้เลยรูดได้สูงสุดเทียบเท่า ห้าแสน บาทต่อวันนะครับแต่ถ้าเกิดรูดบัตรไม่ได้เนี่ยบัตรใบนี้สามารถกด เอ ที เอ็ม ที่มีสัญลักษณ์วีซ่าได้ทั่วโลกเลยครับ นี่แหละครับกดเงินสดออกมาแล้วนะครับซึ่งการกดเงินสดได้เทียบเท่าสูงสุด หนึ่งแสน บาทต่อวันเลยนะและถ้าเกิดเผอิญซุ่มซ่ามทำบัตรหายระหว่างทริปเนี่ยก็สามารถอายัดเองได้เลยที่ เอส ซี บี Easy App ในโทรศัพท์ของเราเนาะสะดวกมากเลยอ่ะนี่คือบัตร Planet เอส ซี บี สมัครเลยนะคุณ เมื่อกี้ขายไปเพลินๆนะเริ่มย่อยละกินร้านต่อไปได้ละแล้วท้องฟ้าก็เริ่มมืดลงแล้วจ้าคนดูแล้วมาไต้หวันนะครับจะพลาดชานมไข่มุกไปได้อย่างไร
ร้านนี้อยู่ใจกลางซีเหมินติงเลยนะเขาเคลมว่าเป็นชานมไข่มุกที่ขายดีที่สุดในไต้หวัน
คนต่อแถวโอ้โหเยอะมากครับแต่ว่ารอไม่นานนะจุดขายของเขาคือมีตู้กระจกแบบนี้นะครับและเขาปั้นไข่มุกสดๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้ยขายดีมากคนปั้นคนก่อนเนี่ยปั้นจนนิ้วล็อกเลยก็เลยหันมาใช้เครื่องแทนแล้วเราก็ได้มาแล้วครับที่ต้องสั่งร้านนี้ก็คือชานม brown sugar เป็นเมนูขึ้นชื่ออันดับหนึ่งของร้านนี้นะ ดูดไม่ขึ้นครับเอาใหม่ครับเพิ่มพลังดูด โอ้เต็มปากเต็มคำครับอร่อยมากเลยนี่คือแปดสิบดอลลาร์ไต้หวันเป็นไข่มุก brown sugar เคลือบคาราเมลสดใหม่ที่ทำเองด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติเยี่ยมยอดมากครับหวานน้อยกำลังดีนะแล้วตัวนมเนี่ยมีความนวลและไข่มุกเนี่ยมีความนิ่มหนึบหนับกำลังดีมากๆครับไปเว้ยพวกเราคนไทยเว้ยไปทัวร์กินกันต่อเว้ยเฮ้ยร้านนี้คือหมี่อาจงเจ้าดังครับมาทุกครั้งก็ต้องมากินนะครับหมี่อาจงเนี่ยจะเป็นเส้นหมี่ที่ทำจากแป้งข้าวสาลีเส้นบางๆและซุปเขาเนี่ยต้มมาจากหอยเชลล์เหนียวๆข้นๆนะคล้ายๆกับกระเพาะปลาบ้านเราแต่ตัวน้ำซุปเนี่ยมันจะลึกล้ำมากๆอันนี้ก็มากินกันได้เดินมาอีกนิดนึงจากคนดูจ๋าร้านนี้โอ้โหกำลังฮิตเลย Popcorn Chicken เป็นร้านของทอดที่ มีเมนูเยอะมากอะของทอดทั้งหมดหกสิบเจ็ดอย่างอะอะไรที่มันลงกระทะได้มันเอาไปทอดขายหมด
ก็มีทั้งไก่ทอดปลาหมึกทอดเห็ดทอดผักทอดไปยันโอรีโอทอด
เอามาทอดทำไมครับไม่บิดชิมครีมเหรอครับ
ถามเยอะแยะเดี๋ยวจับไปทอดเลย
ดีเลยครับร้านนี้มาลองกินกันได้นะคนไต้หวันกำลังฮิตแต่เราจะพาเดินมาทางนี้ครับอยู่ติดกันเลยนะนี่เป็นร้านใหม่ที่ยังไม่เคยมีใครมารีวิว
อืมอากาศเย็นๆแบบนี้
แล้วมันค่ำแล้วไง พามาเมาดีกว่าพวกเรา ร้านนี้เขาเป็นร้านปิ้งย่างหมาล่าเสียบไม้ แต่งร้านได้น่านั่งชิลมาก แค่มองไฟฉันก็เมาแล้วเนี่ย
ร้านนี้เป็นร้านกินดื่มนะ ก็จะมีบุฟเฟ่เบียร์สามร้อยเก้าสิบเก้าดอลลาร์ไต้หวัน
ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ บาทจ้ะ ไม่อั้นเลยจ้ะ
และกิมมิคของร้านนี้นะครับ เตาย่างเนี่ยมันจะหมุนไม้ให้เองครับ ตื่นเต้นมากครับ มันอัตโนมัติทุกอย่างครับ เหมือนเออไก่หมุนบ้านเราเลยครับ
<laughs> เพลินมากคุณแล้วเขาก็จะมีตัวผงโรยตรงนี้นะครับ เอาไว้กินกับบาร์บีคิวของเราเนาะ
นี่แหละครับ วางเนื้อแกะลงไปนะร้านนี้เขาดังเนื้อแกะ แล้วก็ปล่อยมันหันไปเรื่อยครับ แกะหัน มีกุ้งด้วยครับ แล้วก็ส่วนนี่
เต้าหู้เหม็น ผมชอบกินมากอะแต่กลิ่นอย่างกับขี้ แต่อร่อยดีผมชอบกิน แต่กินเหมือนขี้จริงๆ ทุกอย่างปล่อยมันหันไปแบบนี้นะครับ แล้วก็โรยผงในจานนะครับ ใส่ปากเรา โอ้ จิบเครื่องดื่มเย็นๆตาม ฉันรักไต้หวัน
และนี่คือตำนานของกินที่ไต้หวัน กินตั้งแต่เช้ายันเย็น อีโนไม่เคยมาเป็นสปอนเซอร์เลย แต่สปอนเซอร์ของเราในทริปนี้ บัตร Planet เอส ซี บี
ฉันอินกับบัตรลูกค้าอันนี้มากและจะใช้ตลอดไปครับ อยากให้ทุกคนสมัครไว้เหมือนกันนะ มันจะทำให้เราเที่ยวสบายแบบไร้กังวลเลยครับ แค่มีบัตร Planet เอส ซี บี บัตรที่แลกเงินได้ทุกสกุลในราคาเรทถูกแสนถูก และตอนเราใช้ก็ล็อกเรทเอาไว้ด้วยนะครับ รูดช็อป กดเงิน แตะจ่ายไม่ใช่ปัญหาเลยครับ ใช้ได้ทั่วโลก บัตรเดียวโฮได้ทั้งชีวิต การควบคุมจัดการเนี่ยก็ทำได้ง่ายใน เอส ซี บี Easy App และอีกอย่างที่ดีมากๆสำหรับนักเดินทางอย่างเรานะ คือฟรีประกันการเดินทาง สิบ วันให้ด้วย เออ ดูแลค่ารักษาพยาบาลสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาท พร้อมดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยามเดินทางทั่วโลก และที่ดีที่สุดคือ ค่าธรรมเนียมรายปีฟรี นี่คือบัตร Planet เอส ซี บี สมัครเลยครับ และสมัครเสร็จนะ ไต้หวันเนี่ย ใครที่เคยมาแล้วก็พูดเหมือนกันหมดครับว่ามันดีกว่าที่คิดเอาไว้เยอะมาก มีความคล้ายญี่ปุ่นนะ คนก็ต้อนรับเราอย่างดี แล้วก็พวกช้อปปิ้งเนี่ยดีมี outlet ด้วยนะ แต่ที่ดีที่สุดก็คือของกินนี่แหละครับ มาแล้วก็ต้องกินให้มันครบๆนะ ใครเคยไปร้านไหนหรือว่ามีร้านไหนแนะนำเพิ่มเติมพิมพ์บอกด้วยนะ และอยากชวนใครไปไต้หวันก็แท็กชวนซะเลย วันนี้ไปก่อนจ้า แล้วก็อย่าลืม แชร์ แชร์ แชร์ช่วยกดแชร์ให้หน่อยนะ กดไลค์เพจนิดนึงเนาะ จะได้เจอกันบ่อยๆ YouTube ก็ไป Subscribe นิดนึงด้วย ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ แชร์เด